ขอโอกาสพระเถระนะครับขอโอกาสใช้เสียงนะในระหว่างรอความพร้อมของพระภิกษุนะครับก็ขั้นตอนนี้นะครับเราจะเรียกว่าการสวดมอบผ้ายติทุติยกรรมวาจานะครับในบรรดาสังฆกรรม4อย่างนะการ มอบก็เรียกว่ามอบผ้ากฐินต้องสวดด้วยยติทุติยกรรมวาจาทีนี้การคัดสรรนะครับบุคคลที่จะมาเป็นผู้การกฐินหรือที่เราเรียกกันว่าองค์ครองกฐินเนี่ย คัดเลือกมาจากใครนะครับก็ต้องภิกษุผู้จำพรรษาในอาวาสนั้นตลอด3เดือนโดยไม่ขาดพรรษา แล้วก็มาพิจารณาดูว่าท่าน เหล่านั้นเนี่ย มี ผ้าเก่าก็คือผ้าที่ผ่านการใช้สอยไปแล้วหรือไม่นะครับถ้ามีจำนวนหลายรูปนะก็คัดสรรจาก ภิกษุนะผู้มีพรรษาการมากที่สุดนะหลักการของการคัดสรร บุคคลผู้ที่จะ การกฐินก็เป็นลักษณะนี้ส่วนภิกษุที่เหลือนะครับก็ เมื่อภิกษุที่ได้กรานกฐินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะได้คัดสรรผ้า นะได้บอกให้ทราบแล้วก็ได้แจ้งให้ภิกษุนะที่จำพรรษาอยู่ร่วมกันที่เหลือเป็นผู้อนุโมทนาเมื่อบุคคลหรือภิกษุเหล่านั้นอนุโมทนานะครับเขาก็ได้ชื่อว่าเป็นผู้ที่กรานกฐินด้วยการกรานกฐินก็จะสำเร็จนะลงด้วยลักษณะเช่นนี้นะครับ ฉะนั้นวันนี้เองเนี่ยนะครับในส่วนของ การคัดสรรบุคลากรนะครับเดี๋ยวก็ขอถามนะความเห็นของภิกษุ ทั้ง4รูปที่อยู่จำพรรษาอยู่ด้วยกันนะครับว่าเราจะคัดสรร ให้ ภิกษุรูปใดนะครับในการที่จะเป็นผู้ครองกฐินปีนี้นะครับ ในส่วนของผมตอนนี้ผ้าผมใหม่มากนะเพิ่งเปลี่ยนไม่กี่วันนะครับผมก็คง สลาดนะครับท่าน
ใหม่เก็บเลยครับ
ใหม่นะครับท่านยักษ์ก็ใหม่นะครับ
ของผมไม่ได้ครับผมมัน บริขารโจร
อ๋อของท่านหลวงตาอธิษฐานใช้เป็นบริขารโจรนะครับตอนนี้ก็คงจะเหลือรูปเดียวแล้วนะครับปฏิเสธไม่ได้ถึงจะดูใหม่แต่ก็เก่าแล้วนะครับเพราะใช้ไปช่วงนี้ชุ่มไปด้วยเหงื่อนะครับทำงานศาสนาเยอะฉะนั้นก็เก่าฉะนั้นก็เป็นความ เขาเรียกว่าฉันทะนะครับพร้อมเพรียงกันนะครับก็คิดว่าบุคคลที่เหมาะสมที่สุดในการกรานกฐินปีนี้นะครับก็คง เป็นท่านเจ้าอาวาสนะครับก็คือท่านพระมหาบัณฑิตสุจิตโตนะครับเป็นผู้ที่จะเป็นองค์ ครองกฐินนะครับเนื่องด้วยจากท่านนอกจากมีผ้าเก่าแล้วก็มีพรรษาการมากที่สุดด้วยฉะนั้นวันนี้นะครับก็คิดว่าเหมาะก็สมแก่เวลานะครับก็จะได้ เชื้อเชิญนะครับให้ภิกษุนะผู้ที่ จะได้สวดมอบผ้าด้วยยติทุติยกรรมวาจานะครับได้ทำหน้าที่นะของท่านเป็นลำดับถัดไปกลับอาราธนานิมนต์ครับ
ขอโอกาสคณะสงฆ์ขอโอกาสพระเถระนะครับในการเป็นตัวแทนสวด ยติทุติยกรรมวาจา มอบผ้ากฐินนะครับให้แก่ ท่านภันเต สุจิตตะนะครับ ขอโอกาสนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สุนาตุเม บันเต สังโฆ อิดังสังฆัสสะกฐินาดุสังอุปานัง ยดิสังฆัสสะปตะกลัง สังโฆ อิมังกฐินาดุสัง สุจิตตัสสะภิกขุโน ดดยะกฐินังอัฏฐริตุง เหสาญติ สุนาตุเม บันเต สังโฆ อิดังสังฆัสสะกฐินาดุสังอุปานัง สังโฆ อิมังกฐินาดุสังสุจิตตัสสะภิกขุโน เดติกฐินังอัฏฐริตุง ยัสสายัสสมโตขมติ อิมัสสะกฐินาดุสัสสะสุจิตตัสสะภิกขุโน ทานังกฐินังอัฏฐริตุง โสตุณหัสสะยัสสะนักขมติโสภาเสยะ ทินังอิดังสังเขนะกฐินาดุสัง สุจิตตัสสะภิกขุโน กฐินัง อัฏฐริตุง ขมติสังฆาสะตัสมาตุนหี เอวะเมตัง ดารยามิ
สาธุสาธุสาธุ
ครับ
ยอมให้ละ ยอมให้
อย่างนี้แหละ